เจนอะพลาดนิดเดียวคือคิดว่าฉีดฟิลเลอร์ที่ไหนก็เหมือนกัน แล้วเราจะเอาหน้าอย่างนี้ไปถ่ายงานเหรอ ไม่อยากมองกระจก ไม่อยากถ่ายรูป ไม่อยากแบบ ไม่อยากอะไรเลยอะไม่ แบบเวลาถ่ายรูปก็ไม่ค่อยอยากถ่ายคู่กับเพื่อน เฮ้ยทำไมใต้ตาของเรามันถึงเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย คือแบบขาดความมั่นใจจนแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้ว เราต้องมาแก้ที่ AIC Clinic ค่ะ สวัสดีค่ะ เจนสุพิชา มิสแกรนด์หนองบัวลำภู สองพันยี่สิบ ค่ะ และตอนนี้นะคะเป็นนางแบบอิสระค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เจนอยู่ที่ AIC Clinic ค่ะ เมื่อ สาม ปีที่แล้วเจนมาฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาครั้งแรกนะคะ รู้สึกว่าตอนนั้นอะรักหน้าตัวเองมาก คือแบบจากปกติคือใต้ตามันมันลึก มันบุ๋ม แล้วมันก็แบบว่าเหมือนคนนอนไม่พอตลอดเวลาเลย ก็เลยแบบเลือกที่จะมาฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาที่ AIC Clinic ค่ะ หลังจากฉีดไปนะคะ รู้สึกว่าหน้าตัวเองคือหน้าดูเด็กลงค่ะ แล้วก็ใต้ตาที่มีก็แบบเริ่มมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ไม่ต้องคอยแบบว่ากลบคอนซีลเลอร์หนาๆอีกต่อไปแล้วค่ะ หลังจากผ่านมาปีกว่าๆนะคะ ก็รู้สึกว่าฟิลเลอร์ใต้ตาของเราอะเริ่มยุบลง และเพื่อนก็แนะนำว่าเฮ้ยไปฉีดคลินิกนั้นดีกว่าไหมอะไรเงี้ยในความรู้สึกเราคือฉีดที่ไหนก็เหมือนกัน เพราะว่าเป็นฟิลเลอร์เหมือนกัน ก็เลยอ่ะได้ไปฉีดตามที่เพื่อนแนะนำก็คิดว่าไปฉีดฟิลเลอร์มาแล้วมันก็บวมเป็นปกติอยู่แล้ว ก็เลยรอไปประมาณเดือนกว่า ก็คือไม่ยุบแล้วมันเหมือนเริ่มบวมขึ้นเรื่อยๆ ตกใจก็เลยไม่ไหวแล้วต้องมาปรึกษาที่ AIC Clinic ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เจนก็ฉีดสลายแล้วก็มาแก้ไขใต้ตาค่ะ หลังจากแก้ไขไปแล้วอะรู้สึกว่าหน้าตัวเองอะเด็กขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเหมือนรอบแรกเมื่อ สาม ปีที่แล้วที่มาฉีดเลยค่ะ คุณหมอแนะนำนะคะว่ากล้ามเนื้อของเจนอะมันแข็งแล้วก็เหนียวนะคะ ถ้าคุณหมอไม่เชี่ยวชาญปุ๊บก็จะเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ หลังจากฉีดแก้ไขมาแล้ว เจ็ดถึงแปด เดือนนะคะ ก็รู้สึกว่าฟิลเลอร์ใต้ตาของเราอะเริ่มยุบลง ก็เลยตัดสินใจมาหาคุณหมออีกครั้ง เพราะว่าเคสของเจนอะเป็นเคสที่ฉีดใต้ตายาก ก็เลยจะให้คุณหมอมาดูแลว่าของเจนอะต้องฉีดอะไรเพิ่มอีกเพื่อที่ให้หน้าของเจนดูเป๊ะแล้วก็ดูสวยขึ้นตลอดเวลาค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอวันนี้นะคะ เจนก็อยากจะมาปรึกษาคุณหมอหลังจากที่เจนฉีดไป เจ็ดถึงแปด เดือนที่แล้วใช่ไหมคะรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะมันดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเออเวลาผ่านไปมันก็เริ่มแบบยุบลงอย่างเงี้ยอยากให้คุณหมอแนะนำหน่อยว่าเจนต้องทำอะไรเพิ่มดีค่ะ
ครับของน้องเจนนะครับครั้งแรกเราเจอกันเนี่ยคือสามปีที่แล้ว หลังจากที่เรารักษาไปครั้งแรกนะครับ ก็ดูดีอย่างนี้เลยนะครับ ใช้ฟิลเลอร์ไปแค่หนึ่งหลอดเท่านั้น แล้วก็เดี๋ยวเราไล่ให้ดูนะครับ ตอนที่น้องกลับมาที่ว่าไปฉีดฟิลเลอร์มานะครับ ก็เกิดปัญหาว่ามีก้อนใต้ตา ซึ่งเราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็มีเป็นลอนด้วยครับ ดูไม่เรียบไม่เนียนเลย ไม่ว่าจะเป็นการแบบอยู่เฉยๆหรือว่าเราขยับก็ตาม ซึ่งอันนี้ก็คือการฉีดฟิลเลอร์ที่ไม่ถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทางเราก็คือได้ทำการสลายตัวฟิลเลอร์ที่มันเกินออกไป แล้วก็ทำการรักษาใหม่ ซึ่งจะเห็นว่าความเรียบเนียนก็จะกลับมาอีก รอบนั้นเนี่ยเราใช้ฟิลเลอร์ไปสอง สองซีซีนะครับ แล้วก็ผ่านมาที่น้องบอกว่าตอนนี้เริ่มรู้สึกยุบลงอ่าเดี๋ยวหมอดูรูปล่าสุดให้ ก็ประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะครับ จริงๆแล้วอ่ะหมอว่าฟิลเลอร์เนี่ยยังอยู่ เนื่องจากว่าฟิลเลอร์เนี่ยปกติสามารถอยู่ได้ประมาณปีนึง สังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ยใต้ตาก็คือยังดีอยู่แต่ว่าหน้าแก้มเนี่ยมีการยุบลงไปนะครับที่น้ำหนักลดลง ดังนั้นเนี่ยวิธีการรักษาของน้องเจนเนี่ยอย่างแรกคือเราจะฉีดฟิลเลอร์ในตำแหน่งนี้นะครับเพื่อดันให้หน้าแก้มเนี่ยดูเต็มขึ้นมา ซึ่งจะได้ประโยชน์ก็คือใต้ตาเนี่ยจะเริ่มดูดีขึ้นด้วยส่วนหนึ่ง แต่ว่าของน้องเจนเนี่ยเป็นเคสที่ยาก เห็นไหมครับว่ามีร่องติดอยู่ตรงนี้มันเป็นเอ็นของกล้ามเนื้อนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเวลารักษาเนี่ยเราก็คือจะมีการเติมเต็มบริเวณใต้ตาด้วยให้ดูเนียนขึ้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีการใช้สารคลายกล้ามเนื้อเนี่ยเพื่อลดความเกร็งของกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็นบริเวณใต้ตานะครับ ซึ่งก็จะทำให้โดยรวมเนี่ยหน้าแก้มดูเต็มขึ้น ใต้ตาดูเต็มขึ้นดูสดชื่นขึ้น แล้วก็ลดความเกร็งของกล้ามเนื้อ ซึ่งเวลาที่เรายิ้มหรือแสดงสีหน้าเนี่ยจะได้ดูดีแล้วก็เป็นธรรมชาติขึ้นมาด้วย เดี๋ยวเราจะเริ่มการรักษานะครับด้วยการฉีดฟิลเลอร์นะครับ อย่างแรกก็คือเราจะฉีดค้ำยันบริเวณด้านหน้าของแก้มนะครับ อย่างนี้นะครับ จะช่วยทำให้แก้มเนี่ยที่ทรุดลงเนี่ยถูกยกขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยมาแก้บริเวณใต้ตาอีกทีหนึ่งซึ่งการฉีดค้ำยันส่วนแรกเนี่ยจะช่วยทำให้ใต้ตาดูดีขึ้นใน step แรกก่อนนะครับ แล้วก็จะดูสดใสขึ้น ตอนนี้เราทำการรักษาเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนะครับ หลังจากฉีดฟิลเลอร์นะครับ ซึ่งการฉีดฟิลเลอร์ที่ทำให้แก้มถูกยกขึ้นนะครับร่วมกับการฉีดฟิลเลอร์บริเวณใต้ตา ตอนนี้ใต้ตาดูเรียบเนียนนะครับ แก้มโดนยกขึ้น แล้วก็ผลที่เราได้เสริมขึ้นมาก็คือสังเกตไหมครับว่าใบหน้าด้านเนี่ยดูเล็กลง แล้วก็ยกขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ เดี๋ยวลองยิ้มให้ดูหน่อยนะครับ สังเกตไหมครับว่ายิ้มเราก็ดูเรียบเนียนเป็นธรรมชาติไม่มีก้อนอะไรนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็รักษาเสร็จแล้วนะครับ เป็นการฉีดฟิลเลอร์บริเวณแก้มและใต้ตาทั้งหมด สองซีซีนะครับ โดยที่เราจะเห็นว่าบริเวณแก้มเนี่ยโดนยกขึ้นนะครับ แล้วก็มีดูมิติที่สวยงามมากขึ้น ส่วนบริเวณใต้ตาเนี่ยก็มีความเรียบเนียนแล้วก็ดูสดชื่นมากขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ยังต้องรอสักสองสัปดาห์นะครับเพื่อให้ยากระจายตัวแล้วก็มีความเรียบเนียนยิ่งขึ้นนะครับสำหรับเคสนี้เนี่ยเป็นเคสที่ยาก สังเกตไหมครับว่าบริเวณใต้ตาเนี่ยนะครับ มีเส้นเอ็นแล้วก็กล้ามเนื้อซึ่งมีความแข็งแรงแล้วก็เกาะเป็นตำแหน่งของหัวตาอยู่ ดังนั้นเนี่ยเราจะฉีดด้วยเทคนิคปกติไม่ได้ เราจะต้องใช้เทคนิคพิเศษ นอกจากนี้เราเนี่ยหลังจากที่เราทำการรักษาด้วยฟิลเลอร์เสร็จแล้ว สองสัปดาห์หลังจากนี้จะต้องมาใช้สารคลายกล้ามเนื้อเพื่อให้เกิดความเรียบเนียนและดูเป็นธรรมชาติลดความเกร็งของกล้ามเนื้อไปด้วยนะครับ เพื่อจะได้ มีความสวยงามแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้น